สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCX Touring Thailand นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกมา ดู ยิงปลานะฮะ ช่วงนี้เราก็ จะพาออกมายิงหมาย ใหม่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เรา พยายามจะเปิดหมายใหม่ๆนะครับสำหรับปีใหม่ๆนี้นะฮะ เนื่องจากหมายเก่าเรามันเป็นหมายค่อนข้างแคบนะครับยิงบ่อยแล้วปลาก็ เริ่มที่จะรู้ทางแล้วนะครับ ยิงค่อนข้างยากแล้วเดี๋ยวนี้ ก็จะพามาดูพวกหมายใหม่ๆประมาณนี้นะฮะ ก็ วันนี้พามาดู ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นแนวกอสาหร่ายประมาณนี้นะฮะ เห็นมีปลาอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับอู้ปลาช่อนลอยนะฮะ ลมแรงมากเลยนะฮะ เสียงน่าโดนมากเลยนะฮะแต่ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่โดนนะฮะ ปลาช่อนลอยหัว หันมาใส่เราเลยนะฮะ ขออนุญาตเก็บสายก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้น้ำเยอะมากเลยนะครับ ปกติตรงนี้ก็ยิงยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่า น้ำลึกนะครับยิ่งเจอวันนี้เข้าไป น้ำบานเลยนะฮะไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ว่ายออกเลยเฉียบครับ ใหญ่ๆเลยนะฮะ ไซส์ค่อนโล หลายตัวนะครับเนี่ย นี่ก็ว่ายมานะครับ แต่อยู่อย่างลึกเลยนะฮะ ลองสุ่มดูนะว่าจะโดนป่ะนะ ไม่โดนครับ ผมได้ยิงเมื่อกี้เกือบโดนกันนะครับเพราะว่าเผื่อ ต้องบอกว่าเป็นเมตรเลยนะฮะ ไม่ใช่เผื่อธรรมดานะครับ เผื่อเยอะมาก เนื่องจากตรงนี้มันคือปกติมันก็ลึกมากนะวันนี้น้ำขึ้นมาน่าจะ เกือบศอกเลยมั้งครับ จากที่เราเคยมายิงนะวันนี้น้ำอย่างลึกเลยนะฮะ คือช่วงนี้ปกติเราจะเห็นเกือบจะเห็นในตัวเนินทรายชายๆนะครับวันนี้นี่ ต้องบอกว่าแทบไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับปลานี่ ขนาดมันเลาะชายแล้วยังดู มองไม่ค่อยเห็นตัวเลยนะครับ ยิงเผื่อนี่เผื่อกันแบบ สุดๆอะครับ ต้องบอกว่าลูกดอก วิ่งลงไปกระทบตัวปลาเนี่ยอาจจะยังไม่เข้านะครับ เพราะว่า มันสู้แรงต้านน้ำไม่ไหวนะครับ มันลงไปลึกมากนะครับ โอ้ เห็นปริมาณน้ำแล้ว ต้องยอมเลยนะฮะ หมายนี้ดูแล้วน่าจะยิงยากน่าดูเดี๋ยวต้องรอ ปลามันเข้ามาเลาะชายนิดนึงนะครับ ปลามันยอมขึ้นชาย เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ตัวอยู่นะฮะ นี้น้ำเยอะปลาจะไม่ค่อยตื่นนะครับ อาจจะ ว่ายขึ้นว่ายลงอยู่เห็นไซส์ใหญ่ๆตัวอยู่นะ ตรงนี้ก็ไซส์ใหญ่ ตรงนี้ไซส์โลทั้งนั้นเลยนะครับ มาว่าย เลาะเล่นน้ำอยู่ ปลามันว่ายเล่นทุกวันครับ ปลา หมายแบบนี้ปลามันจะ ตื่นยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำมันแรงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เดี๋ยวลอง เฝ้าดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าปลามันจะยอม เข้าชายไหมนะครับ ที่จังหวะมันเข้าก็ไม่หันข้างไม่อะไรก็ ยิงยากต้องจังหวะดีจริงๆครับ เห็นปริมาณน้ำวันนี้นี่แบบ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ แต่ปลามันไซส์ใหญ่ครับก็ น่าลุ้นยิงอยู่นะครับ โอ้ไม่โดนครับ ตรงนี้นอนน้ำตื้นนิดหนึ่งนะครับ น่าจะไม่โดนนะฮะ นอนตัวหนึ่งนะ อุ้ย กำลังจะได้มุมยิงดีๆเลยนะปลามัน ตกใจออกนะ โอ้ไม่งั้นเมื่อกี้นี่มีสิทธิ์ลุ้นเลยนะฮะ เข้ามาใกล้มาก ใหญ่นะใหญ่ นี่ก็ยังอยู่นะ ตอนนี้หันหลังให้อยู่นะ หันข้างก่อนนะ เอ๊ะตัวนี้ไม่น่าจะใช่ตัวใหญ่ ใหญ่มันหลบไปทางไหนเมื่อกี้ นี่ฮะเนี่ย ตัวผู้นะออกมาไล่กวด ตัวเมียนะ เอาเรียบร้อยครับ ลอยไปตามลูกเลยนะฮะ ปลาก็ยังอยู่หลายตัวอยู่นะตรงนี้ สายพันธุ์ขออนุญาตแก้สายแป๊บนึง ผมเมื่อกี้สายมันพันนะฮะ ก็จะแก้สายเรียบร้อยนะครับ ลุ้นกันนะฮะตัวจะใหญ่หรือเปล่านะครับแต่ยิงไปนิ่งเลยนะตัวนี้ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะฮะ ไซส์คงไม่เล็กมาก โอ้ไม่เล็กเท่าไหร่นะ ประมาณเกือบครึ่งโลได้นะโอ้ยิงเข้าหางแบบ โอ้เพิ่งเคยยิงครั้งแรกนะแบบนี้นะครับ ก็นะครับปลายลูกดอกไม่มีเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับ คือยิงฝังแบบ ท้ายเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ ยิงเป็นปลาเผาเลยนะฮะดูลูกดอก ฝังไม่ทะลุนะครับ โอ้ มีไซส์ใหญ่ไล่กวดเดี๋ยวเรารีบปลดปลาแล้วก็ จ้องต่อแล้วกันนะ โอ้บ่ายนี้ลมแรงมากครับ เพื่อนดูลม ดูนะครับ ไม่รู้จะยิงต่อได้หรือเปล่า บ่ายบริเวณนี้ แรงสุดๆเลย ลมนี้ก็เหมือนปลาเพิ่งจะวิ่งออกไปเลยนะ ลม ตอนนี้ลมมันแรงจนเราแบบ คือถือ ปืนมือเดียวไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย ต้านลมไม่อยู่นะครับมันแรงมากนะครับ ตรงนี้มันก็เหมือนจะมีตัวนะแต่เดี๋ยว เราจะเดินไปดูตรงอื่นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูใหม่นะครับ เพราะว่าโอ้โหลม สู้ลมไม่ไหวจริงๆครับตอนนี้ โอ้ย ตรงนี้เหมือน ปลาก็เหมือนนะฮะ แต่อาจจะเป็นพวกสาหร่ายเนี่ยแหละครับ มองยากมากเพราะปกติก็ดูยากแล้วนะครับ มาเจอลมงี้เข้าไปนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองไปดูตรงจุดอื่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาตรงนี้ใหม่นะฮะ หลุมเนี้ยปลาเยอะมากเลยนะครับ โอ้โห วิ่งเข้าวิ่งออกกัน ตลอดเลยนะฮะ วิ่งออกไป แต่ว่าก็เป็นหลุมที่ค่อนข้างลึกนะครับ แต่หลุมนี้เรายังไม่ค่อยเห็นตัวใหญ่เข้านะฮะ น่าจะเป็นไซส์ประมาณสัก ฝ่ามือนะฮะ 3-4 นิ้วหรือฝ่ามือประมาณนี้นะครับ หลักๆนะฮะที่จะ วิ่งเข้าออกตรงหลุมนี้นะฮะ แต่ถ้ามีแหนี่น่า ทอดแหมากเลยนะครับ ปลาเยอะมากในหลุมเนี่ย เดินต่อดีกว่านะตรงนี้ลึก มองไม่เห็นเลยนะ เป้าหมายนี้ดูแล้วคงจะไม่ได้ยิงแล้วละครับเพราะว่า ลมมันแรงมากเลยนะครับวันนี้ คือดูแล้วปลาคงจะไม่ออกแล้วนะครับน่าจะหลบอยู่ ตามใต้ กอสาหร่ายเนี่ยนะครับ ลมมันค่อนข้างแรงนะครับคิดว่าไม่น่าจะออกมาเล่นน้ำข้างนอก ก็เดี๋ยวไว้วันไหน สภาพ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับวันที่อากาศดีๆเพราะช่วงนี้หน้าหนาวลมมันก็แรงแทบทุกวันนะครับ แล้ววันนี้ข้อเสียอีกอย่างคือน้ำมันขึ้นเยอะนะฮะน้ำมัน ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับน่าจะประมาณ น่าจะ เป็นศอกอะฮะ จากเมื่อวานนะครับ เพราะปกติเนี่ยเรามองตรงนี้มันจะพอมองเห็นพื้นนะครับวันนี้นี่ไม่เห็นเลยนะฮะ ทำให้ยิงค่อนข้างยากนะครับแต่วันนี้ก็ ยังได้ฮะยังพอหมานอยู่นะครับถึงตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะฮะ ก็ยังไง เราก็คลิปนี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป ยิงที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ